If you leave me for the stars, it's not something I'd ever allow. The circumstances it to run through.
สนับสนุนโดย P&P Super View
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ Yes I am อยู่กับผมครับแฮกกี้ครับ แล้วก็
ค่ะ หนูเมย์ค่ะ
หนูเมย์นะครับ วันนี้เราอยู่กันแค่2คนครับ เพราะว่าที่เหลือป่วย
ถูกต้อง
นะครับแล้ว
เลยไล่มาคนเดียว
เราเลยเอาคนป่วยกว่านะครับ
ทรมาน
มาลุยทะเล
นั่นน่ะสิ จะปลิวแล้วเนี่ยดูลมดิ
คือมันลำบากลำบนมากกับการทรงตัวอยู่บนพื้น
ถูก อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
นะครับเพราะว่ามันแบบยืนกันแบบ เอาเป็นว่าตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะครับ ที่ริมหาดจอมเทียนครับ พัทยาใต้นะครับ อยู่กับ Flyboard เคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็น
ไอ้ที่มันเหมือนไอรอนแมนอะที่มีน้ำพุ่งออกจากมือ
อ๋อ
แล้วก็ทรงตัวอยู่บนบอร์ด
คือวันนี้เราจะเป็นไอรอนแมน
เราอยากจะเป็น
อ๋อ อยากจะเป็น
เราก็เลยอยากรู้ว่ามันจะสนุกแค่ไหนแต่วันนี้เนี่ย
อ่า
อากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงผมเดาว่าฝนจะตกคลื่นมันก็เลยแรงนะครับ
ต้อง
แต่ก็ลองดูว่าเราจะเล่นกับเขาได้ไหมนะครับ
โอเคค่ะ ก่อนที่เรานะคะ จะไปดูว่า Flyboard นั้นเล่นยังไง เดี๋ยวเราไปดูคลิปดีๆจากผลิตภัณฑ์ดาโก้นั่นเอง แล้วก็ร่วมสนุกตอบคำถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะไปดูเลย
ครับผม
How we gonna make it through it?
What's it gonna take to do it? My, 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 my. Whoa, how'd we ever get this way? Where's it gonna go?
เอาละครับนั่นคือคลิปดีๆจากผลิตภัณฑ์ของ Drago นะครับร่วมตอบคำถามสนุกเข้ามานะครับ รับไปทันทีนะครับ ผลิตภัณฑ์จาก Drago ครับ1กล่องทันทีนะครับ ตอบถูกเฉพาะเทปมาสเตอร์เป็นไร ขยับหนีน้ำ
กลัวน้ำ กลัวน้ำนั่นน่ะดิ
จะเล่นได้ไหมเนี่ย อ่ะเป็นโรคกลัวน้ำต่อไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์ใจดีของเอาพายนั่นเองนะครับ ไปดูว่าวันนี้คุณป๊อปมีกิจกรรมดีๆหรือผลิตภัณฑ์อะไรมานำเสนอคุณผู้ชมอีกนะครับ ไปดูกันครับ
สวัสดีครับกลับมาพบสกู๊ป Alpine แล้วนะครับผมสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับที่ผมจะอยู่ที่ Alpine Exclusive Shop Golden Key วัชรพลนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมรถที่กำลังติดตั้งกันบ้างนะครับ ว่าเขามีการทำงานยังไงบ้างนะครับ ในร้านติดตามชมกันครับผม คันแรกนะครับผมเป็นรถ Honda CR-V นะครับคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับรอส่งมอบให้ลูกค้าอยู่ดูด้านหน้าครับว่าเป็นฟอนต์ Alpine รุ่นอะไรครับผม รุ่นนี้ครับเป็นจอรุ่น IVA นะครับ W502E นะครับเป็นจอแบบ LED ขนาด 7 นิ้วเช่นกันรองรับเรื่องของ DVD Disc USB นะครับสามารถรองรับการเพิ่มส่วนของ Tuner TV ได้รวมไปถึงระบบนำทางได้นะครับผมรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ลูกค้าถ้าเกิดต้องการระบบเสียงแบบดิจิตอลรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวของ Alpine ตอนนี้นะครับที่มี Optical Out นะครับสามารถที่ต่อเข้า Processor H800 เพื่อการ ถอดรหัส 5.1 ได้นะครับผมคันต่อไปครับผม คันที่2นะครับเป็น Toyota Alphard นะครับสีดำคันนี้ติดตามครับรุ่นนี้นะครับเป็นจอ IVA W900EBP นะครับเป็นจอแบบ 7 นิ้ว LED มีระบบนำทางในตัวมีบลูทูธนะครับสามารถรองรับการเล่นภาษาไทยด้วยนะครับผมรุ่นนี้และยังสามารถส่งภาพจากตัวนี้เนี่ยออกที่จอหลังเป็นแบบเพดานได้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นจอแบบ 10.2 นิ้ว LED เช่นกันและอีกหนึ่งความสามารถของด้าน Golden Key ในการที่จะสามารถทำให้ซับวูเฟอร์นะครับมาอยู่ด้านหน้าให้เสียงที่มีมิติได้คือทางด้านล่างนะครับอาจจะมองว่ามันเป็นแค่ที่วางแก้วนะครับแต่นี่คือซับวูเฟอร์ขนาด 10 นิ้วนะครับอยู่ด้านหน้าเลยครับ เพราะฉะนั้นเวลาเปิดเพลงเนี่ยเสียงจะมาจากด้านหน้าไปด้านหลังให้ความเป็นสเตอริโอสูงมากครับก็คันนี้กำลังติดตั้งอยู่นะครับก็อีกสักพักน่าเสร็จส่งมอบให้ลูกค้าได้ เดี๋ยวผมมีคันที่3ครับให้ชมกันเป็น Alphard เช่นกันทางด้านนู้นครับ คันที่3นะครับเป็น Vellfire นะครับก็คือคล้ายๆ Alphard คันเมื่อสักครู่คันนี้ติดเครื่องเสียงไงบ้างชมกันครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นจอรุ่น IVE W520E นะครับ เป็นจอแบบ LED เช่นกันนะครับรองรับการเล่นในส่วนของ CD นะครับ Disc USB เพลงนะครับสามารถเชื่อมต่อ iPod iPhone ได้นะครับจอภาพมีความคมชัดสูงนะครับ ยังสามารถที่ส่งภาพไปที่จอหลังเพดานตัวนี้ได้ด้วยครับผมเรียกว่าข้างหน้าข้างหลังก็สามารถที่รับชมพร้อมๆกันได้นะครับอย่างสะดวกสบายผมว่าตัวนี้เสียงดีครับแล้วภาพสวยมากเดี๋ยวติดตามคันต่อไปกำลังทำกันอยู่เลยครับเชิญครับ และขั้นสุดท้ายของวันนี้นะครับสังเกตดูครับทางทีมช่างยังนั่งขัดทำงานอยู่ครับนี่ก็เย็นมากนะครับแต่ว่าทางทีมช่างก็ยังเต็มที่กับงานฝีมือให้กับลูกค้านะครับเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีกลับไปนะครับ โอเคครับนี่คือแผนผังงานนะครับที่ทางช่างกำลังวางแผนที่จะติดตั้งนะครับก็มีจอมีทีวีเพดานมีแอมมีลำโพงมี sub ตอนนี้นะครับที่ผมเห็นอยู่ก็คือเป็นเรื่องของจอติดเพดานของ Alpine ในรุ่น 10.2 นิ้วนะครับก็เป็นจอที่มีความบางนะครับแล้วก็แสดงผลแบบ LED สามารถรับส่งภาพจากด้านหน้ามาสู่ด้านหลังได้นะครับหรือส่งเสียงผ่านหูฟังไร้สายให้กับผู้นั่งด้านหลังได้ตอนนี้ทางด้านหน้านะครับยังติดตั้งไม่เสร็จเนื่องจากว่า ICS X8 ที่เป็นรุ่นยอดนิยมเนี่ยยังเดินทางไม่ถึงนะครับก็ถ้าติดตั้งเสร็จปุ๊บผมคิดว่าภายในวันนี้ก็น่าจะส่งมอบให้ลูกค้าได้นะครับ เอาละครับผมแล้วก็จบแล้วนะครับในส่วนของการแนะนำช็อป Alpine Exclusive นะครับที่ร้าน Golden Key Sound วัชรพลนะครับ Alpine Exclusive นั้นมีอยู่ประมาณ 10 แห่งในประเทศไทยเดี๋ยวคราวหน้านะครับผมจะพาทุกท่านไปชม Alpine Exclusive Shop ที่อื่นด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทางร้าน Golden Key Sound มากๆนะครับที่ให้เราได้มาเก็บภาพบรรยากาศต่างๆในวันนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
100 million and I'd probably give half.
โอเคค่ะนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราไปดูกันดีกว่าว่า flyboard นะคะ เล่นยังไงแล้วก็มีความสนุกสนานยังไงนะคะ คนที่นี่ถึงชอบเล่นกัน อยากรู้ไหม
เขาชอบเล่น
เออ นั่นน่ะสิ
เรา เนี่ยตามมาเฉยๆครับเพราะเห็นเขาบอกว่ามันสนุกดี
เราอยากเล่นไหม
อยากเล่นไหมก็เสียวๆอยู่นะ
เนี่ยไม่อยากเล่น พอดูจากน้ำแล้ว
อยากเล่นไหม
แค่ยืนแค่นี้ก็จะล้มแล้วเนี่ย
เออแล้วจะรอดไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เออ นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า flyboard เป็นกันยังไงนะครับหน้าตาเป็นยังไงแล้วเขาก็มีวิธีเล่นยังไงนะครับน่าจะสนุกสนานพอสมควรนะครับไป เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าตอนนี้เราต้องคุยกับเจ้าของก่อนดีกว่านะครับต้องให้เขาพี่เขาแนะนำตัวก่อนพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
แนะนำ
สวัสดีค
ะ
ตัวนิดนึงครับ
รับ ครับผมชื่อเสริมศักดิ์ชีพกิจนะครับ ในนามตัวแทนบริษัทเจมีไนน์วอเตอร์คราฟนะครับที่ประกอบเครื่องเล่นกีฬาทางน้ำในส่วนของ flyboard ที่เรามาถ่ายกันวันนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
บริษัทพี่มีอะไรบ้าง
ก็มีเครื่องเล่นกีฬาทางน้ำเช่น flyboard
ครับ
Sea Basher นะครับ
นะเดี๋ยวซีเบเช่คืออะไร
เป็นเรือครับเรือรูปทรงปืลาปลาฉลามปลาวาฬปลาโลมา
อ ม
ไอ้ที่แบบท้องใสๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ฮะเป็นรูปตัวปลาเลยครับ
ครับ
แล้วก็มีกระจกปิดกันน้ำนะครับแล้วก็
ครับ
อือฮะ
คนขับ มีแอร์ข้างในมี
เออ
iPod ฟังเพลงได้
โอ้
ฮะ
มี navigator นะฮะ
โห
เออ
ครับผม
เฮ้ยแล้วมันดำน้ำได้ลึกปะ
ดำน้ำได้ระยะประมาณเมตรครึ่งฮะ
อ
แล้วก็โดดเหมือนปืลาขึ้นมา
ม
ไอเรือเนี้ยครับมันเข้าไปได้กี่คน
นั่งได้สองคนคนขับคนหนึ่งกับคนนั่งหลัง
อ๋
อ
ครับ
อืเวลาไปนะครับจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญเขาไปด้วยไหมมีพนักงานไปด้วยปะ
ม
คือจริงๆแล้วเราพนักงานของบริษัทต้องเป็นคนขับให้ผู้ที่จะเล่นเนี่ยนั่งเล่น
อืม
เพราะว่าอย่างทางบริษัทเนี่ยการที่จะอบรมคนขับสักคนหนึ่งเนี่ยเราต้องส่งไปถึงอเมริกาไป
อ
โห
เรียนครับ
ืม
นะ
จริงๆแล้วคือเขามีวัตถุประสงค์ไว้ทำอะไรครับไอเรือแบบเนี้ยครับ
เครื่องเล่นครับเป็นเครื่องเล่นกีฬาทางน้ำมากกว่า
อ
อืม
ขับเล่นสนุกสนานสำหรับ
ืม
ผู้ที่ชื่นชอบความเร็วเพราะมันวิ่งประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้
โอ้
เร็วเหมือนกันนะคะ
ครับ
ปกติแล้วเจ็ตสกีธรรมดามันวิ่งที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ตสกีธรรมดา70กว่าไมล์ทะเล100กว่า100ต้นๆ 110 ประมาณครับ
ร้อยต้นๆโหก็พอๆเจ็ตสกีเลยนะ
ครับเพราะว่าเรือลำนี้มันใช้เครื่องยนต์ของเจ็ตสกีนะฮะใช้เครื่องยนต์เจ็ตสกี260แรงม้าครับแต่ด้วยเรือ
อืม
body มันใหญ่กว่าเจ็ตสกี มันหนักกว่าเจ็ตสกีความเร็วมันเลย drop ลงมาครับ
อืม
อ่า
ก็เป็นเรื่องของเอาไว้กิจกรรมทางน้ำ
ใช่ครับ